สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับพอดีผมไปได้เข็มขัดมานะครับผมจะมาแกะให้ดูเลยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นเข็มขัด ไนล่อนนะครับเข็มขัดเป็นเชือกไนล่อนเป็นหัวพลาสติกนะครับเออเห็นมันถูกดีนะเลยลองซื้อมาใช้ดูนะครับสวยดีนะครับก็นี่สีดำนะนี่สีดำนะครับ เป็นหัวพลาสติกนะนี่แล้วผมก็ซื้อสีเทามานะครับ ได้มาเส้นละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะโคตรถูกเลยนะครับแล้วก็ได้โพสต์ส่งฟรีอะไรอีกก็โหสบายเลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวซื้อละเส้นละไม่กี่บาทเองแต่ว่าซื้อรวมๆกันมานะครับ เอามาก็มาหลายเส้นนะครับ หลายอย่างซื้อของหลายอย่างครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเป็นเชือกไนล่อนนะครับ เป็นสายนั่นเป็นไนล่อนนะครับ สามจุดแปด เซนก็จะคือขนาดของตัวตัวความหนาของของเส้นนะครับ แล้วว่ายาวเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ หรือว่าประมาณ สี่สิบสาม นิ้วนั่นเองนะครับ จะมาลองใส่ลองใช้ดูนะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังดูอ่าตรงอ่าตรงตรงที่รัดตรงนี้นะครับ เป็นเป็นยางยืดนิดนึงนะอ่าเป็นยางยืดนิดนึงนะครับเนี่ยนะครับทุกคนเวลาใส่ก็ง่ายๆนะครับ ก็ใส่กันแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ออกเวลาใส่นะอ่า แล้วก็กดเข้าไปปึ๊บแค่นี้เองนะครับ แล้วก็สายนี้แล้วก็เก็บกับเก็บกับที่รัดสายตรงนี้เขาเนี่ยที่รัดปลายสายเขานะครับ ก็เก็บไปแบบนี้ตรงนี้เป็นยางยืดอยู่แล้วใช่ไหม อ่า เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับง่ายๆเวลาเวลาถอดก็ดึงหัวนี้ออกมาแล้วมันจะดันตรงนี้ออกมาแก้กหลวมแล้วก็ถอดได้แล้วนะครับง่ายๆแล้วก็ดีอย่างของไอ้ยางยืดตัวนี้นะครับ ตัวที่เอาไว้รัดปลายของสายอีกทีหนึ่งเนี่ย มันอยู่ดีไงมันมันไม่มันไม่มันไม่รูดหล่นเหมือนกับไอ้พวกเข็มขัดทั่วไปนะครับ ที่มันจะหลวมๆแล้วมันจะชอบรูดหล่นหายทุกทีนะครับ อันนี้มันจะรัดแน่นอยู่เพราะมันเป็นยางยืดนะนะครับ เนี่ย รัดแน่นอยู่อย่างนี้แล้วก็สายเก็บง่ายด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมาวัดความยาวไอ้ความหน้ากว้างของสายเข็มขัดนะครับ นี่นะตามสเปคเขานะครับ สามจุดแปด เซนนั่นเองนะครับ ประมาณ สามจุดแปด เซน ความยาวก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนก็ใส่พันเหลือๆเลยนะครับ เหลือออกมาอีกประมาณ ผมมีพุงด้วยนะเนี่ยใส่ออกมายังเหลือตั้งประมาณ สิบ กว่าเซนเกือบเกือบยี่สิบ เซนเลยนะครับ ปลายทางด้านเหลือนะครับ เออ ยี่สิบห้า บาทนะครับ สวยสวยสีดำกับสีเทา เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะตอนจบนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวลากันตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ